100 ปีที่แล้ว สิ่งมีชีวิตจากอีกโลกได้ตกลงมายังแดนปีศาจ ด้วยพลังประหลาดนั้น เจ้าเล่นตลกกับแดนปีศาจมาตลอด แต่สุดท้ายก็มาถึงจุดจบสักที <laughs> พูดมาเถอะ มนุษย์ผู้แสนเปราะบาง เจ้าปรารถนาอะไร เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ถึงได้มาถึงจุดนี้ต่อหน้าข้า มังกรแห่งความมืด ที่ที่ฉันเคยอยู่ บ้านของฉัน <coughs> ฉันจะกลับไปให้ได้ กลับไปงั้นหรือ <laughs> ถ้าคิดจะเอาชีวิตมาเดิมพันเพื่อคำขอแค่นี้ มันช่างไร้ค่าเหลือเกิน